อันนี้เป็นแม่สมพรโนดดำนะครับ แม่ผมเองนะครับอาให้แม่อวยพรปีใหม่
โอ้ยพ่อเดินทางปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางทำงานก็ ให้ได้เงินได้ทองงานข้าวเยอะๆให้มีงานมีการทำเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภ ขอให้ลูกเดินทางไป ถึงจุดหมายปลายทาง
อะไรอีก เอาพูดว่า
ทั้งไร้ลูกชายนั่นแหละเดินทางปลอดภัยหลังหลานชายด้วยขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย แม่อยู่ทางนี้จะส่งกำลังใจแรงใจไปให้ลูกชายด้วยจ้า
ครับ
บายบา
สาธุ บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับยายแพรนะ
เออ
เดี๋ยวให้ยายแพรอวยพรปีใหม่ให้กับ
เออเอออะไรเออเอออะไรตูก็เออเมียนดีเมียนจีถือกาก็เออรำเออรวยเนอะ
ทุกๆคนนะครับ อ่าเป็นภาษาไทยหน่อย
เอออีนาก็อีนาตะไพ
เป็นเป็นภาษาไทยวะ
อีนาตะไพหนู
ภาษาไทย ภาษาไทยยายซีมนะ
โอ้มันเด้ง
ยายซีมอวยพรกันภาษาซีมอ่ะ
เอออุ้ยพรไหน
เออเป็นภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยมันเด้ง
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
แข็งแรงว่าไปวะ
แข็งแรง ได้
สุขภาพ
ทำงานก็ได้เงินเยอะๆ
ให้ร่ำให้รวยตลอดปีหกเจ็ดตลอดปี
เออ
อะไรอีก
ภาษาไทยสนุกไหม
เออร่ำร่ำรวยรวย
เออร่ำรวยรวยเนื้อนาง
ทุกทุกทุกคนวะ
ทุกคนทุกคนเด้อ
เอาอีกเอาอีกอีกนิดนึง ยาวๆหน่อย
หมดเฮ้ย
ซีมอยติ้งมกเน่ ติ้งซีม
ซีบ้านหมด
ยาย ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
อย่าได้เจ็บอย่าได้จนเด้อหลานเด้
ยาย
เอออย่าอย่าอย่า
อ
ยายยายแพรอายุเท่าไหร่แล้ว
จนเด้อ เก้าเก้าสิบสามเก้าสิบสี่ปี
เก้าสิบสี่อุ้ยเก้าเก้าสิบสี่ปีแล้ว
เออ
เหรอ
ยังเดินได้นะคะ
เก้าเก้าสิบสี่เลย
เก้าสิบสี่ปีนี่
เก้าสิบสี่ปีนี้แล้วเหรอ
เออ
ดำลูกอันเลยไม่เห็นมาอยู่ตี
อ่ะก็ให้ยายแพรอวยพรเป็นทั้งภาษาไทยภาษาเขมรเนาะก็
เออ
แค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้มีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปกับยายอีกปีหน้าอ่าสงกรานต์นะครับปีใหม่อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับก็
เออ เออ
ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับตอนนี้ก็ ลายายกลับไปทำงานแล้วบ๊ายบายยายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ยายบ๊ายบายหน่อย <laughs>